นี่ไงโดน มาแล้วตามมาแล้ว นี่ไงอยู่ ดู
ดูด นี่ไง ยำ
นี่ไง จำใจแล้ว
โอ้โหโอ้โห ไปแล้วเรือไปแล้ว
ไป
ไปอย่างแตง <laughs> นี่เลยครับกัด GoldfishBait นะครับผม ไม่เดือดไม่เดือด เว้ย Let's go สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยครับผมนานิเลาะซิดป่านะครับวันนี้ก็ มากันที่ดงบังนะครับผมปั๊ม8ปั๊ม9นะโดยประมาณนะ ก็จะมาตกชะโดนะครับวันนี้มากับน้องไนท์ครับผม น้องไนท์สุดหล่อนะวันนี้จะมาแห้วไหมวันนี้
ไม่แห้วครับ
ไม่แห้วเนาะ โอเคแต่ก็ดูนะ10 โมงนะเนี่ย ลมแรงเลย โอเคเดี๋ยวเราเข้าหมายครับไปกันเลย let's go โอเคครับผมวันนี้ก็เราก็จะมาใช้นะครับเป็นเหยื่อยางไคจูนะครับผมของค่ายมนลัวนะของน้ำมนต์นะครับผมนี่ครับผม แซดลงน้ำมีปีกแล้วก็เสีย เดี๋ยวมาดูกันนะจะมีผลงานไหมไปกันเลย ตามขวบไปนี่แหละ โอ้ย นี่ไงโดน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 โอ้โห ย้ำย้ำ ย้ำย้ำย้ำ โอ้โห โอ้โห ไปแล้วเรือไปแล้ว โอ้ขั้นอ่อน แรงดีจัง ได้อยู่ได้อยู่ โดนแล้วครับ GoldfishBait ครับ GoldfishBait โอ้ย โอ้ย ปลาแรงดีครับปลาแรงดี ใสสวยครับใสสวย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย แม่งแรงดีจัด โอ้โหไซส์3นะครับ อ้าวให้น้องไนท์ตักให้ก็ได้ เดี๋ยว โอ้ว่าอยู่ลืมปิดไกด์ มานี่ เอาเดี๋ยวให้ไนท์ตักให้ ใสสวย โอ้ยใครบอกมันไม่ใหญ่ เย็น โอ้โห เดี๋ยวนะปิดไกด์ก่อน กำลังบ่นๆเลย รอดแห้วกัด GoldfishBait นะครับจากค่ายมนลัว สาย PE Viper Premium นะครับผม 2.5 มาครับผมมาดูตัวปลาครับ นี่ครับ กัด GoldfishBait นะครับผมของค่ายมนลัวนะเอาหลุด นี่ประมาณไซส์3 3นิดๆนะ ก็ เอาอยู่อ่ะ ง่ายๆเลยกับสาย PE Viper Premium 2.5 ครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเก็บคลิปครับผม รอดแห้วแล้วหวานเจี๊ยบ หน้าเข้าน่าจะไปทางขวาอีกเนาะฝั่งนั้นนะ มันเป็นคลองนะมันหลบลม อยู่ไหม โดนแล้ว เอาครับไหนโดนแล้วครับ ตัวเล็กว่ะ เอ้เล็กใหญ่นับหนึ่งเล็กใหญ่นับหนึ่ง ปิดไกด์ดิ เล็กใหญ่นับหนึ่งระวังข้างหน้านะชนแล้ว ไหนโดนแล้วครับรอดแห้วแล้วครับแต้มรอดแห้วใครบอกไม่มีตัวใช่ไหม เอ้ยดีๆเด้อ จับสายดึงขึ้นเลย นั่น
มันเกี่ยวเนี่ยหาเนี่ย เกี่ยวน้ำเนี่ย
โอ้ย ถึงโลไหมเมื่อกี้นี่ มาถึงมันเป็นอย่างดอก
โอ้ย มันจะขึ้นเรืออยู่แล้ว
น้องปล่อยปลาทำไมอ่ะ ไปต่อ ตามมาแล้วตามมาแล้วตามมาแล้ว นี่ไงอยู่ อยู่ อยู่อยู่ดำดำดำ ดำดำ โอ้โหหมาครับ โอ้โหพี่เบสเขาพี่เบสโอ้โหเกือบหลุดมือ โอ้พี่เบสครับ โอ้โหโอ้โหพันปลายไกลโอ้ยเที่ย โอ้ย โอ้พี่เบสครับ ใสสวย <laughs> มันไล่กัดลูกปลา จำ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ดูแล้วครับโกฟิตเบสครับ
ได้ไหม
ได้ ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โหใหญ่อีกแล้วเอาอีกแล้ว
โกฟิตเบส
ว่าขอนี้ โอ้โหตัวใหญ่อะ โอ้โหตัวนี้ไหม เอาตาม โอ้
3 บวก ใหญ่กว่าตัวนั้นอีก โกฟิตเบด แม่ มาไม่ทันไร มันไล่กัดลูกปลา นี่ ตึงเลยนะดูการย้ำก่อนเมื่อกี้ <laughs> รู้ว่าตัวใหญ่
วิ่งไล่เลยบ่
เดี๋ยว พี่มันกัดลูกปลาปลาเลยพี่ตีมันไล่ออกมาเลย ครับผมเดี๋ยวมาดูตัวปลานะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูตัวปลากันครับผม โกฟิตเบดนะครับตัวนี้4 กิโลมีแน่นอน นี่ครับ GoldfishBait นะ ตัวนี้ เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยว4 โลแน่นอนทะลุเบ้าตานะครับผมกัด GoldfishBait ครับกับสาย P VIPER_PREMIUM นะครับ PE 2.5 งัดเหลือๆนี่ครับผม แน่นอน หวานเจี๊ยบตัวนี้4วู้ฮู้ เยี่ยม ตามมาตามมาตามมาดูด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  ดูดดูดดูด นี่ไง ยำยำ อะไรวะ GoldfishBait เดี๋ยว GoldfishBait แต้มที่3เขี่ยเขี่ยก็แดกนะครับผม เดี๋ยวปิด แค่เขี่ยเขี่ย เหมือนเดิมอีกแล้ว แม่ นี่ครับผม นะ GoldfishBait นะเมื่อกี้เขี่ยเขี่ย เคยเห็นเขี่ยเขี่ยไหม เขี่ยเขี่ยปลาก็กินนะครับ ถือว่า เก็บแต้มนะ กำลังคิดอยู่จะไปต่อหรือจะย้อนกลับ แมนมันมืดเด้ เดี๋ยวเข้าเช็คตรงนี้แป๊บนึง นี่ไง จำ ใหญ่แล้ว ใหญ่
ห้าแต้มไปหกแต้ม
ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่แล้ว ใหญ่ ใหญ่แล้วครับจำ GoldfishBait GoldfishBait ไม่เล็กนะครับ ผมไม่เล็กนะครับ ผมไม่เล็กนะครับ แต้มที่5ครับ GoldfishBait ครับ ว่าแล้ว2 โลกว่าเกือบ3แม่ แต้มที่5ครับวันนี้ GoldfishBait ทำงานนะครับผม อุ้ย3
โอเคไหม
โอ้ยเมื่อย เมื่อยไหน เมื่อยจังเลยใช้3เลย
โอ้เอาคนเดียว้
โอ
โอ้ยสายนี่ไม่โดนกัดจริงๆเลย
อะไรกันเนี่ย นี่ครับ3 โลนะตัวนี้ นี่3นะอีกแล้วแต้มที่5มาครับผม อีกแต้มหนึ่งครับกับ GoldfishBait นะครับผม แต้มที่5ครับผมไซส์3นะ นี่ เอาอยู่อันยังไง <laughs> บอกแล้ว ใหญ่ไหม เอ้ยเดี๋ยวไป ใหญ่แล้วบอกแล้วจะพึ่งท้อ อย่าพึ่งท้ออย่าพึ่งท้ออย่าพึ่งท้อเดี๋ยว ไปกำลังไปกำลังไป กำลังไปกำลังไป ตักได้ไหมตักได้ไหม เดี๋ยว ระวังคันเบ็ดหล่นน้ำนะ อุ้ยหมดแล้วนะ เอ้ย อุ้ยแถวนี้ปลาเยอะ ไหนครับตรงไหนครับ ตรงไหนครับบนบนน่ะบนบน บอกแล้วอย่าบน easy
อู้
โอ้ย
โอฟี่
โจฟี่ เดี๋ยวเสพหน่อยเสพย้ำยังย้ำยัง
ทำแล้ว อุ้ยทะลุ
ทะลุว่ะโอ้ ฝันเจี๊ยบ
มาอย่างตัง
ไปยางแตง โอเค
เหนื่อยแล้วพี่เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
นะ โอ้3 บวก 3 4
สี่ครับสี่แน่นอน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้4ยังไม่ถึง
ดอกเดียว
เอา เอ้
ไอ้
ยว้าว
ไม่
ไอ้เหี้ย4 กับ 5มั้งนี่
อู้ ทีนี้โอ้ยโทฟี่
บอกแล้ว
มันอยู่ที่ตำแหน่ง
เอ้ ย
โอ้โตตะคิวขึ้น มันไล่กับลูกปลา
นั่น
รู้ไหมว่าผมไปปล่อยคันด้วยปล่อยให้มันไหลแล้วก็วัดแล้วก็ ปล่อยให้มันสายหย่อนแล้วพี่ยังอยู่เลยโอ้
เอาละเอาละ เนี่ยครับ ทั้งวันนะ 4:36ปวดแขนไหม
ตะคิวขึ้น
ตะคิวขึ้น อ่ะโอเค รอดละสบายใจละ
ออกจากแม่มา
หมูออกจากแม่มาเฮ้ยโอเคหวานเจี๊ยบ
ไม่เคยได้ใหญ่ขนาดนี้
ไม่เคยได้ใหญ่ขนาดนี้ โอเค
ผมได้ตังค์1,000
ฮะ
บอกเลยผมได้ตังค์1,000แล้ว
เอา
เราจัดให้เลย
ใคร ให้1,000
มี ถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหมพี่
เฮ้ย
เดี๋ยวผมบอกแก๊งผมใคร ถ้าเกิดว่าปลาเกิน4 โล
เออ
ผมว่าตัวนี้เกินเนี่ย เรียบร้อย 1,000 หวานเจี๊ยบ
โอเค ถ้าตีไปก็เหมือนกับว่าบางทีมันนอนอยู่ติดฝั่งติดพื้นอะไรเงี้ยอาจจะโดนมันอยู่ แต่ถ้าออกมาจิบมันหมดเวลาเดือดแล้ว ขวาดิ
มันพักผมไป ไปไหนเราก็ไม่รู้
มันตันแล้วตรงนั้นน่ะ
จำไม่ค่อยได้
นี่ไง
เอาอีก
แต้มที่6แต้มที่6แต้มที่6
คนตาฝานไป
เอา
เกือบโอ้โห
บอกแล้วติดจะฝั่ง แต้มที่6ครับ GoldfishBait
ไม่ตักให้นะครับไม่ตักให้นะครับไปนะครับ
เสียอีกแล้วเสียแล้วเสียแล้ว เสียโอเค GoldfishBait เล็กใหญ่เก็บหมดนะวันนี้ แม่ฉันจงได้กินปลา <laughs> โอเค
โคตรเหนียวหมา ตีเป็นกัดเลย
โอเคครับตอนนี้ก็ ขึ้นมาบนฝั่งแล้วนะ 5:45มันจะมืดแล้วนะก็เดี๋ยวเรามาดูปลารวมกันครับผมโอเค เดี๋ยวนะ
มันบัวยะ
บ่ยากก็ยังว่าบ่ยาก โอ้ยคันดิ คันขา <laughs> โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงครับผม โอ้ยอะไรก็ไม่รู้ เอาไอ้นี้เอาไอ้ตัวนี้ออกไปก่อน อันนี้แค่น้ำจิ้มนะอันนี้น้ำเคี่ยวน้ำจิ้ม ไอ้แค่น้ำจิ้ม นี่ หนึ่งกระสอบ อันดับแรกเรา ก็เอามาลงน้ำก่อนโอ้โหเฮียหนักชิบ เฮ้ย แย่จังนะดูนะ วันนี้นะก็ไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่หรอก ไม่เดือดไม่เดือด เว้ย3 4 3 4หวานเจี๊ยบนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปครับ โอเคครับตอนนี้ก็ มาดูปลารวมกันเราเรียงเสร็จแล้ว นี่ อันนี้ตัวนี้ประมาณ4นะอันนี้ก็ประมาณ4 3 3อันนี้ปะเล็กๆนี่ไงครับผม หวานเจี๊ยบอยู่นะ7แต้มนะปลารวมผมก็กดไป6นะน้องไนท์ได้โทฟี่ใช่ไหม
ใช่จ้า
ใช่จ้านี่ใช่จ้าแหมบ่นทั้งวันนะวันนี้
วันนี้อากาศดีจริงๆเลย
อะไรนะพูดหน่อยดิ
วันนี้อากาศดีมากครับ
เฮ้ยเพื่อนได้โทฟี่อ่ะ โอเคครับผมก็ยังไงเดี๋ยวก็จะปิดคลิปแล้วเก็บลงเก็บเรือขึ้นนะอากาศเย็นนะครับผมก็ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไหน บ๊ายบาย
เจอกันครับ